ให้ทางน้องแก้วนำ ก็เลยแบบว่ามาชี้แจงให้ทางอาณาน้องแก้วชี้แจงให้กับFC ฮู้หั้นนะ
โดย
ก็ เชื่อว่าน้องแก้วเองก็อยากชี้แจงคือกันเนาะให้กับ FC ฮู้คือกัน
โดยพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเอ้ย กามาพบมาพ้อกับบ่คำอยู่ที่บ้านดงมะแงวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าเดินทางมาแต่บ้านของไอ้วังเพิ่น แข่งฟ้าแข่งฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย เปียกนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เปียกไปเลย บรรยากาศตอนแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ
สวัสดีเด้อ
กาพอดีมาแต่พุ่นแล้วก็มาแวะ เฮือนน้องแก้วเพิ่น บ่ได้มาเยี่ยมเพิ่นก็ถือว่าหลายมื้อเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่ว่าสิพาพี่พาน้องเข้าไปทักทายหรือว่าเข้าไปเยี่ยมยาม ถามไทยเบิ่งว่าเป็นจังไดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ การอยู่การใช้ชีวิตของเพิ่นในปัจจุบันนี้ก็ได้ เด้อ ก็สิเข้าไปอันพร้อมกันกับบ่จิตเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันก็ค่ำพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ในประมาณ 5-6 โมงนี่แหละเป็นตอนนี้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย จากจบจากนี้เราก็คือจะได้เดินทางเมื่อ <laughs> บรรยากาศรอบๆพี่น้องฝนตกฝนหยาดอะไรนี่เอาสิเปลี่ยนมุมกล้องกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปะพี่น้องเลยเนาะ กล้องก็สิสั่นเด้อ
มันเมื่อเดียวที่บ่เห็นน้องไปเนาะแห่ง นั่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาบ่ครับ
เด้อสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีเนาะ
สบายด
ไปขึ้นไปเทิงีผมมันจังแจ้ง
ขึ้นเทิงเลยบ่
ขึ้นเทิงขึ้นเทิง ขึ้นไปอันน่ะ
เพิ่นเสีย
ส้นฝนนำกัน
อึบสนผลก่อนพี่น้องเลยเนาะ
ไปเบิ่งว่า
โดยน้องสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีเนาะ
ขึ้นพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ
แม่น ค่ำแล้ว
ค่ำแล้วก็เลยแบบว่าสิขึ้นพร้อมกันกับบ่คำเพิ่น โตมาเบิ่งบัดนี้ก็ได้น้องแก้วว่า ฝนตกมานี่พอแห้งแล้วตอนแรงมาแบบนี้เนาะน้องแก้ว
โดย
กั้นใจอยู่บ่ย่านฝนตกแห้งอยู่บ่
กันใจยานแบบฝนตกแห้งแล้วก็ลมพร้อมนะ
อ๋อคำว่าลมแห้งนี่คือเพื่อนนี่หยุ่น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 เลยเนาะ
โดย
หัวได้เนาะ
หัว
เบิ่งมีแต่หูพี่น้องเลย
ค่ำแล้ว <laughs> ให้ทางอนนาอ้ายเด้เพิ่น
บ่อยู่
อยู่บ่
โดย
เพิ่นสิมานอนเฮือนอยู่บ่มื้อนี้
เพิ่นไปใช้เบ็ด
ใส่เบ็ดบ่ โอ้ ผู้นี้ก็คือกันเด้นี่เนาะเมื่อเพิ่นไปก็ไปเลยเนาะ
ฝนตกอีกบ่ไป
ฝนตกแม่นบ่ไป
ตกมาบ่ไป
ฝนตกนี่แม่นบ่ถือเด้ใส่เบ็ดกบแม่นบ่
โดยมันถึง
บ่กินเหยื่อ
บ่กินติ โตมีหยังกินข้าวแลงมื้อนี้
ซื้อปลาทูมา
ปลาทูบ่
โดย
ปลาทูมาทอดมาเฮ็ดกินแลงแน่เนาะ
โดยสิต้ม
ต้มบ่
โดย
ข้าวนึ่งได้บ่ฮาม
กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น
ข้าวเย็น
นึ่งตอนเช้าและตอนแลง
โดย
แบบดีอะไรพี่น้องนึ่งข้าวคาบเดียว
โดย
บางเทื่อบางทีก็นึ่งเนาะถ้าหากว่าจะกินก็ได้ คือว่าแต่ว่าเรื่องข้าวเฮานี่ยังอันนั้นล่ะวะ
โดย
ยังพอได้กินอยู่เนาะ
โดย
นั่นแหละบ่ค่ำจัก มื้อแล้วบ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นนี่
โอ้หลายมื้ออยู่ได้เบิ่งนี่
หลายมื้อบ่
เขามาตั้งแต่มื้อมากับบ่าวบุญเผยมื้อนั้นแล้วก็บ่าวเวียดมื้อนั้นพู้นแหละ
เออ
<laughs> หลายมื้อแล้ว
หลายมื้อแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ หลายทิศ
ได้
หลายอาทิตย์แล้วบ่
ตั้งแต่เฮาทันได้เข้าโรงเรียน
เอ่อตั้งแต่ยังบ่ได้เข้าแม่นบ่
น้องเพิ่นจื่อได้อยู่เด้อเบิ่งนี่เนาะ
โดย
<laughs>
นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องก็คือเห็นนั่นแหละเด้อน้องแก้วเด้ออันน่ะมีทางอันน่ะ FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าอันน่ะอันกองไว้อยู่ในเฮือนนั่นก็เบิ่งเด้อถึงเฮือนน่ะ <laughs> ทางหลังอันเด้ เป็นผ้าห่มผ้าห่มอันใดมันนั่นน่ะใส่ได้ก็เก็บไว้เก็บไว้
อื ม
พับซักตากให้มันแห้งแล้วก็อันใดมันบ่
แม่น
ใส่บ่ได้ก็ ทิ้งเลยเพิ่นว่า
โดย
ปะไว้เฮือนเดี๋ยวสิแบบมันรกเฮือนว่าซั่น
มันรกเนาะ
<laughs> เออเนาะ ไปโรงเรียนเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะ
โดย
<laughs>
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ มืดฟ้ามืดฝนตกเลยแหละพี่น้องลงมิดแล้ว
ตกแล้ว
แข่งมาแต่บ้านดงไผวันแล้วก็ มาฮอดบ้านดงบางเงี้ยวบัดแห้งตกอีกเนาะพ่อพี่น้อง ได้มาหาน้องแก้วเพิ่นก่อนว่าเพราะว่า มีทาง FC เด้เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเด้แบบว่าคือในเรื่องถ่านนี่เป็นจังได๋น้องถ่านมาแต่ทางใดถ่าน
สามมุกซื้อมาให้แล้วก็
บ่
ได้อันประมาณ4-5มื้อแล้วก็
ประมาณ 4-5มื้อนี่บ่
เฮ็ดห้องน้ำแล้วก็เพิ่นใช้ห้องน้ำนำประมาณ
โอ้
อื
5-6ศอกพู้นแล้วมันก็เบิด
ม
ประมาณจักสอบเนาะท่าน
ประมาณ6ศอก
หกศอก
โอ้ถ่าน 6สอบบ่ โอ
6ศอก5ศอกนี่เขาก็แล้ว
้ โดนแล้วบ่น้องคือทางอ้ายเองก็บ่ได้เบิ่งฮอดคลิปเพิ่นเด้
อืม
<laughs>
ก็
จักมื้อแล้ว
โดน ตั้งแต่แม่นสิฮอดเดือนแล้วบ่ตั้งแต่สามมุกเอาถ่านมาให้
โอ
อืม
กะ
้
เขาแล้วเดือนได้เดือนหนึ่ง
ว่านะ
โอ้ประมาณเดือนกว่าบ่
โดย
บ่แล้วก็ ถ่านนี่มาก่อนห้องน้ำเด้เนาะแม่นบ่
โดย
โอ
อืม้
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือบ่แล้วก็คือประมาณจักสอบกว่าถ่าน
ถ่านสามมุกซื้อมาให้แล้ว
แม่นๆๆ
10ศอก
10 สอบ
10ศอก
โดย
ถ่าน10สอบบัดนี้อ๋อเฮาใส่ห้องน้ำพร้อมบ่
โดย
แม่นอยู่เดะพี่น้องคืออันน่ะ ในเรื่องแบบว่าการเฮ็ดห้องน้ำนี่ เขาเจ้าอยู่ทางบ้านเราน่ะเขาเจ้าจะเอาถ่านเนาะ
แม่น
เอาถ่านใส่เพราะว่าดับกลิ่นเนาะ
โดย
ดับกลิ่นใส่ประมาณจักสอบกว่าเนาะ
6
6สอบพุ่นบ่6สอบก็ยังเหลืออยู่4สอบก็โอ้จากนั้นมานี่ก็ถือว่า หล่นอยู่ได้เนาะหลายมื้อได้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า
ก็ใส่พื้นนำหั้นนะ
ก็บ่แปลกพี่น้องเอ้ย
อืม
ว่าเป็นหยังทานจึงเบิดไว้FC เพิ่นก็แบบว่าสงสัยเพิ่นก็บอกว่าให้น้องแก้วเพิ่นออกมาชี้แจงในเด้อบ่จิตเด้อเพิ่นก็ได้ให้นะ
โดย
ว่าไปใช้เบิดหั้นนะน้องเอ้ย
โดย
แต่เฮาก็ ใช้เนี่ยเนาะ
โดย
บ่ได้เอาไปคงไปขายดอกพี่น้องเอ้ย <laughs>
ถ้าเอาไปขายอาจสิไปหาพื้น
นั่นแหละนั่นแหละ ก็คือก็มีคอมเมนต์ อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าน้องแก้วเพิ่นก็ไปหาฟืนอยู่เด้เพิ่นว่าเนาะก็
อืม
บ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็ บ่อยากให้ทางคณะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นของข้าใจน้องเอ้ย
โดย
ก็เลยออกมาชี้แจงนะเพราะว่าคือทางน้องๆนี่ก็ ดิ้นรนเนาะ <laughs> ดิ้นรนในการแบบว่า ยามเข้าโรงเรียนก็ไปโรงเรียนเนาะพ่อพี่น้อง
อืม
ยามมัน ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ ไปเฮ็ด
ไปเนาะ
บักลาสบายดีป้าลุงดู
สบายดี
อืม
<laughs> สบายดีสบายดีเนาะได้กินปลาทูกินกับปลานาตอนแรกเนี่ยมื้อนี้เนาะ สามคนนี่ได้เบิ่งนี่เนาะแม่นบ่
โดย
อื
นั่นแหละเห็นบ่น้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีทางอันน่ะ
ม
เด็กน้อยเนาะพ่อพี่น้องพากันอาศัยอยู่เฮือนอยู่ซาน ว่าแล้วก็ กลุ่มปากกลุ่มท้องผู้น้องแก้วนี่ก็หา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่น้องสู่นมเนาะ นั่นแหละพี่น้องก็เป็นอันน่ะ น้องๆเพิ่นจังใดก็เป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
เป็นกำลังใจให้ทางน้องแก้วนำ ก็เลยแบบว่ามาชี้แจงให้ทางอาณาน้องแก้วชี้แจงให้กับFC ฮู้หั้นนะ
โดย
ก็ เชื่อว่าน้องแก้วเองก็อยากชี้แจงคือกันเนาะให้กับ FC ฮู้คือกันเพราะว่า บ่อยากให้แบบว่าผู้รักผู้ใหญ่
เป็นความคาใจเนาะ
บ่อยากให้ว่าผู้รักผู้ใหญ่แล้วก็ FC ผู้ที่ว่าเพิ่นแบบว่าคอมเมนต์มาว่า
แม่น
ไปทางใดเบิดหั้นนะ ก็คือตามนั้นแหละพี่น้องแต่ก็บ่จิตเชื่อได้พี่น้องเอ้ย <laughs> หนึ่งมาการเฮ็ดห้องน้ำนี่ก็ถือว่า เราต้องใช้ถ่าน
แม่น
คือถ่านพอสมควรอยู่เพราะว่ามันดับกลิ่นเนาะ
โดย
ดับกลิ่น นอกจากนั้นมาก็ถ่าน4สอบเหลืออยู่ประมาณ 3-4 สอบก็มันก็ใช้บ่โดนดอกเนาะ
โดย
ประมาณนั้นนะวางเดือนก็ได้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าทางน้องเพิ่นใส่พื้นพร้อมเนาะใส่พื้นนำพร้อม
เอาฟืนใส่น้ำแม่นบ่
โดย
ไปหาฟืนมา
โดย
ได้ยินข่าวว่ารถถีบตายแล้วแม่นบ่
ที่ได้
<laughs> อันใดตายอันใดตาย
โซ่มันขาด
โซ่มันขาดบ่
ใช่ครับ
กระต่า
ทั้งกระตาทั้งโซ่เลยแม่นบ่
อืม
โดย
บ่ได้ขี่เลย
อื
ได้สุก
ม
มีแต่ชุกเอาบ่
โดย
ไปหาพื้นก็เอาไปอยู่บ่
เอาไป
เอ้า
บ่มีโซ่ก็เอาไป
โดย สุก
เอามัดพื้นใส่รถถีบหั่น
โดย
โอ้
ยู่เอาบัดนี้
ขนาดรถจักรยานบ่มีโซ่ก็ยังเอาไปได้พี่น้องเอ้ยย้อนหยังย้อนแบบว่าเฮาบ่มีโล่เนาะ
โดย
เฮาบ่มีโล่แบบว่าสุก
น้องเฮาผู้นี้
แบกน้องก็ เมื่อยแบก
บ่
โดยแต่เทื่อนี้คันว่าเฮามาแต่โรงเรียนคือเฮาก็ไปหาซอย
โอ้ เออ ว่าแล้วก็แบ่งหน้าที่กันนี่เนาะ
โดย
ว่าแล้วก็ถ้าหากว่าเอื้อยยังบ่ทันมาผู้นี้สามารถนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้บ่
ได้เฮ็ดแบบหยังก็เป็นเบิด
ถ้า โอ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกินทอด
้
เฮ็ดกินท่า
ไข่ ตำบักหุ่ง
โอ้
เฮ็ดแกงหอยแกงปลาอุ
แกงหน่อไม้
โอ
ปลาได้เบิด้
บ่ธรรมดาเด้อเนาะ
ยังแต่ผู้นี้
ยังแต่ผู้นี้เนาะ
โดย
ใหญ่จะหน่อยพุ่นแหล้วเนาะ
คอยบอก
<laughs> แม่น
ค่อยบอกค่อยสอนเอาน้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ซะเฮามันมีกันเท่านี้เด้ มีกันเท่านี้เด้ซะเนาะบ่จิตเองก็พยายามพี่น้องเอ้ยสิพยายามเข้ามาหาน้องๆเพิ่นเพื่อแบบว่า ถ้าหากว่าแบบว่า FC เนาะแบบสงสาร อยากช่วยเหลือทางน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย จังใดก็ เห็น แบบการเป็นอยู่ของทางน้องๆเพิ่นเป็นจังใดหั้นนะ
แม่น
คือแบบนี้ฝนตกนี่ก็อันนี้คือแบบว่า ค่อยๆเด้นี่เนาะ <laughs> คันฝนตกแฮงนี่คืออยู่บ่ได้เด้พี่น้องเห็นบ่เนาะ
โดย
สถานที่
แต่ว่านอนอยู่เรือนใหญ่พุ่นบ่
บ่
นอนอยู่
บ่ได้บ่ครับเจ้าบ่ได้เบิ่งคลิป
ถ้าฝนตกแห้งก็
หึ
บ่
จั่งใด
คือแบบว่า น้องๆเพิ่นน่ะบ่ได้ไปนอนเพิ่นแล้ว
เอ้าจังว่าแท้บัดนี้
บ่แล้วก็ จังได๋น้องแก้วบอกน้องบอกคำเพิ่นแหน่
เป็นจั่งใดน้องล่ะ
แม่เฒ่าเฮาน่ะบ่ให้อยู่เพิ่นไล่หนี
เอ้า
น้องเฮาน่ะหยอกกันแหละเพิ่นก็เว้าหลายเทื่อเพิ่นอยากตีนำ
เลย
อืม นั่นแหละก็เลยเป็นนั่นน่ะ
อยู่ชั้นบ่ซั่นเนาะ
แม่นเป็นสาเหตุเนาะ
แม่นๆ
สาเหตุที่ว่าทางน้องๆเพิ่นต้องได้ มา
อยู่เรือนนั่นเจ้าของบัดนี้
อยู่เรือนเจ้าของ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือผู้ที่ว่าบ่จิตเองเนาะพอพี่น้องมา เห็นเนาะอยู่กับที่อยู่กับบอนก็แบบว่าสถานที่ที่ว่าทางน้องๆเพิ่นอยู่นี่ก็คือว่าแหละพี่น้อง อดสู้เอาอดซาอยู่เอาตามแบบว่า หาเงินหาคำได้ให้มันได้ดีกว่านี้หั้นนะแต่ว่า
แม่น
โดย
ปกติหลักๆเลยนี่ก็ถือว่า อยากลำบากแน่พี่น้องเอ้ยในการแบบว่าบ่อนพักบ่อนเซา เฮือนเพิ่นก็เซแต่ก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละในเรื่องแบบว่าฝา กระจาดเนาะ มันโล่งบ่เลยเด้ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
แม่น
เอาน้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็ดีใจได้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่อยากให้กับอันน่ะ FC เพิ่นเนาะแบบว่าของคาใจกับอันน่ะน้องแก้ว เพราะแบบว่า ทางน้องๆเพิ่นก็ มันเบิดก็แบบมันมีเหตุแล้วก็มีผลหั้นนะ <laughs> มันมีสาเหตุของมันเบิดก็ได้ เฮ็ดของน้ำของในนำแน่ มีแต่แบบว่าเดี๋ยวนี้ถ่านนี่เบิดแล้วแม่นบ่หรือว่ายังแบบว่าปนกันกับอันน่ะฟืนอยู่
โดย เบิดแล้ว
เบิดคักแล้ว
หมดแล้ว
โดย
มีแต่พื้น
<laughs>
มีแต่ฟืน
พื้น พื้นล้วนเลย
มีแต่ใช้ฟืนเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
โดย
คือฝนตกแบบนี้เด้ซะ เอามาตุนไว้อยู่บ่ฟืนน่ะ
บ่ได้ปะ
นี่นะเราอยู่
เอาว่า
โอ้ใครอยู่ซะ
ตารางน่ะบ่ได้ป้าเพราะว่าย้านแบบฝนตกแรงน่ะน้ำไหลเข้าตาราง
อืม อืมเอาขึ้นมาป้าเทิงพี่
บ่ตารางเอาตารางพุ่นเด้
แล้วบาง
โอ้พูนบ่
น้ำมันไหลมาถึงมันหมุน
อื
เพลง
คือถ้าหากว่าน้ำนี่คืออาบตารางเลยบ่น้ำ
ม
โดย
ฝนตกมาเนี่ยอาบตารางเลยเนาะ
โดย
โอ้
อืม
เนาะเอาจ้ะ มีแต่ว่าเก็บไว้ให้ดีเนาะคือฟ้าลมฝนตกมาแบบนี้นะมันเปียกมันเปื้อนเฮาสิไปหายาก
แม่น ลำบากเนาะ
โดย
คือผู้นี้ก็ไปมันบ่เอาพื้นนะ
ไป
ไปเนาะ
อือฮึ
เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือในเรื่องท่านน่ะคือสิน่ะฮู้กันดีแล้วบัดนี้ก็ได้ <laughs> แต่ว่าหลักๆเลยก็คือสำคัญก็เลยก็คือจะเป็นทั้งเรื่อง น้องๆเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่มีแบบว่า เสาหลักเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้คือสำคัญเลยได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เด็กน้อยเนาะ อยู่เฮือนอยู่ซ่านสู่กันเอง หาอยู่หากินกันเองเนาะ แบ่งหน้าที่กันไป
อือฮึ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยหาเด็กน้อย บางคนก็ยังบ่ทันฮู้ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือทางน้องๆเพิ่นก็จำเป็นเนาะ
แม่น
โดย
จำเป็นคันบ่เฮ็ดบัดบ่ได้กินนะแตกต่างกันกับแบบว่า ครอบครัวที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย ครอบครัวที่แบบ
อืมอยู่กันสามคนเนาะ
แม่น ครอบครัวที่ว่ามี พ่อมีแม่ มีหยังบักล่ะ
คนใหญ่
เอ้าจังว่าแท้
คนแย่ ผู้ใดแย่นะฮะ ห
จิต
มู่บ่
แต่ว่าเรื่องข้าวเด้อน้องยังอยู่บ่ข้าวกินยังอยู่
โดย ยัง
อืม
หมู่ <laughs> เข้าเนาะ <laughs>
อืม <chuckles>
อย่าอ่านติดปากไปนำบรรดาน้องเพิ่นจริงๆก็ได้แต่ข้าวยังพอได้กินอยู่เนาะ
อื
โดย
ม
ครับจะหยอกกันเด้อจะหยอกกันจะหยอกกันเดี๋ยวอานาคุยกับอานาป้าลุงก่อน
<chuckles>
จะหยอกกันได้ล่ะ <laughs> ผู้นี้นี่คือแบบว่ายังน้อยอยู่เนาะยังสิแบบว่ายังบ่จักปานใดแม่นบ่ในเรื่องการแบบว่าเฮ็ดเวียกซอย แต่ว่าบอกเพิ่นก็ไปอยู่ดอกว่าเนาะ
อืม
ไป นึ่งข้าวก็ เป็นแล้ว
อืมมันก็ได้แล้ว
โอ้นึ่งข้าวก็ได้แล้วเนาะ
โดย เรียนเอา ก็บอกเพิ่น
โอ้เฮียนเอาเฮียนเอาน้องเอ้ย โตหากอาบน้ำอาบในนี่คือ สะดวกสบายแล้วบัดนี้เนาะ ตะกี้ยากได้อันตอนที่เห็นทั้งน้อง ดึงขึ้นมาเนาะ
โดย
ดึงขึ้นมานั้นน้ำหลายน้ำหลายได้ดีเนาะ
โดย
ตะกี้น่ะ
อืม
น้ำอยากน้อยเนาะตะกี้เนาะ
โดยบางเทื่อ จนบ่มีเลยน้ำ
แม่นบ่
แห้งแห้งจนบ่มี
แบบ มันเป็นคือปูนะมันทั้งแนวทั้งพื้นมันน่ะ
โอ้ทั้งพื้นนะ
อืม
เป็นหิน
เป็นหมากหินเลย
ขุด มัน
มันเป็นดินดาก
เป็นดินดานบ่
โดย
ดินดานเนาะว่าได้ก็
โดย ต้องได้ไปหาขอหาบเอามาผู้บางคนเขาก็บ่ให้ผู้บางคนเขาก็ให้
แต่ว่าคือ เจาะใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยคือแบบ แห้งอยู่บ่นั่นแห้งอยู่บ่
แห้ง
อืม
คือบริเวณแถวเพื่อนใกล้เพื่อนเคียงนี่เขาเจ้าเจาะนี่คือเขาเจ้าบ่ได้อึดน้ำได้แม่นบ่ อ๋อ
บางทีน้ำมันก็บกลงได้แบบใส่น้ำไหลก็มันเป็นแรงแห้ง
อืม
พังเบิ่งเนาะว่าน้ำก๊อกที่ว่าทางเจาะแบบนี้เนี่ยยามแล้งสิเป็นจังไดเนาะ
โดยมันก็เป็นน้ำบางเฮือนบางเฮือนบางทีก็บ่มี
อืม
โดยอันเจาะอันนาใดนี่เด้
โดย
บ่มีบ่นั่นก็
โดย
โดยพี่น้องเอามีแต่ว่า
ได้ ได้อ่อยเอา
โอ้ยเอา <laughs> มีแต่ว่ารุ่นเบิ่งเนาะ
เอา
รุ่นเบิ่งอยู่ในช่วงตอน ยามมัน แล้งนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือ ห้องน้ำห้องในน้ำใช้นี่ก็ถือว่าสะดวกสบายขึ้นแล้ววันนี้เนาะ
โดย
มีแต่ว่าสำคัญต่อมาเลยก็จะเป็นในเรื่องข้าวเนาะ
โดย
ข้าวนี่ก็อยากอันน่ะ สำคัญอยู่ได้พี่น้อง
แม่น
คือทางน้องน้องแก้วนี่คือมีแต่ว่ามีเวลาหาอยู่ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
โดย
คืออยู่ในช่วงตอน วันจันทร์ฮอดวันศุกร์นี่ทั้งน้องเพิ่นบัดเฮียนในพี่น้องเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็อาจสิแบบว่าหาเงินหาคำก็คือสิแบบ บ่เต็มที่ปานใดเนาะ
โดย
มีแต่ว่าเฮ็ดจังได๋ซะเนาะพ่อพี่น้อง งานก็อยากเฮ็ดบัดนี้ ข้าวก็อยากได้บัดนี้เนาะ <laughs> เอาจะหยอกกันนะเนาะทางดมหันนายบอกอยู่เนาะจะหยอกกันจังได๋มันเจ็บมันปวดมาเฮ็ดยากเด้
เนาะ
ชื่อเสียเงินซื้อหือซื้อยาอีกแล้วล่ะ โอ้ยเนาะ เห็นเด้เนาะแม่นผู้ใดกันนะเบิ่งก่อนนะ
อืม
<laughs> เนาะเอาจังไดก็มีแต่ว่า สิเฮ็ดกินเด้เนาะ สิเฮ็ดกินทอดปลาทูหรือว่าต้มปลาทู สู่น้องสู่นมกินเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้อ้าย
ใส่กระตุ้งแก้ว
อืม
เองก็ได้ เป็นกำลังใจให้ นั่นแหละเพราะว่าเป็นห่วงคือกันเนาะเพราะพี่น้องเป็นห่วง ในเรื่องแบบว่าเป็นห่วงทั้งแบบว่าทาง FC ยันแบบว่า คิดจังซั่นจังซี่นะก็บ่ว่ากันดอกพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่ฮู้เฮาก็เลยแบบว่า อยากมาชี้แจงพี่น้องให้กับอันน่ะ FC ได้ฮู้นำกัน เพราะว่าหยังเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าอยาก ให้ทางพ่อแม่พี่น้อง ฮู้เนาะพ่อพี่น้องว่ามันเป็นจังไดกับอันน่ะน้องแก้วเพิ่น เพราะว่าหนึ่งมาก็ลำบากอีหลีพี่น้องเอ้ย ครอบครัวของน้องเพิ่นนี่ก็ได้ เอ้า พู้นแหละ เดี๋ยวสิได้ขอตัวเมือได้เด้อน้องแก้วเด้อ บ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาต้อนมื้อนี้ก็ได้ โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ฝนตกแน่ ฟ้าวมาพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวสิเอาเงินเนาะพ่อพี่น้องให้ทางอันน่ะน้องแก้ว พอได้อันน่ะตอนแลงมาเนาะ ซื้อแนวอยู่แนวกินมา
ซื้อน้องซื้อนุ่ง
น้องนุ่งกินเด้อน้องแก้วเด้อ นั่นแหละ นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ซ่อยกันไปเล็กๆน้อยๆเนาะพ่อพี่น้อง ก็อยากให้หลายอยู่ บ่จิตเองก็ได้ แต่ก็เฮ็ดจังได๋เนาะพ่อพี่น้อง เอ้า ใครกลัวบ่เข้ามาเยี่ยมมายามได้เนาะน้องแก้วเนาะ <laughs> ฮักแพงเด้อ ฮักแพง จังได๋ก็เบิ่งแยง ตั้งใจเบิ่งแยงน้องนุ่ม แนวใดบ่ดีก็บอกเอา น้องเองก็ ผู้น้องก็อย่าขี้ดื้อหลาย ซ่อยเวียกเอื้อยนำแน่เด้อ ฮักแพง บอกด้วยความฮักแพงเนาะ เอาอีหล่า เอา โดย โดย โดย
ขอให้บ่าวจิตอยู่ดี
โอ้ย สาธุเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย สาธุ สาธุเนาะ เอา คือกัน เป็นกำลังใจให้คือกันเด้อ สิได้เมือได้ล่ะ บัดนี้ก็ได้ เดี๋ยวฝนตกเนาะ เดี๋ยวสิยาดบ่อนอยู่บ่อนนอนทางน้องๆเพิ่น ฝนตกมานี่เนาะ ยาดผ้าห่มกันเด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอา โอเคซะเนาะ เอา สบายดีป้าลุงก่อนนะ สบายดี สบายดี สบายดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวคำก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ชี้แจงเรื่องถ่านเพิ่นก็เอาไปใส่ห้องน้ำทางน้องเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าเฮ็ดห้องน้ำต้องได้ใส่ถ่านไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ดับกลิ่นเพิ่นว่า ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ได้ ปัจจุบันนี้ก็คือเบิดแล้วถ่านที่ว่าซื้อมาเนาะ มีแต่ว่าใส่ฟืนเพิ่นว่า <laughs> เอา โอเคพี่น้อง ทางบ่าวคำก็คือสิได้ขอตัวกลับบ้านกลับช่องแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำแล้วตอนนี้ก็ได้ เพื่อเมือฮอดเฮือนฮอดซานเนาะพี่น้องเอ้ย คือสิค่ำแฮง จังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวคำแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เอา ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมคลิปของบ่าวคำ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปพี่น้องเอ้ย บ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ บ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี